หรือว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องขายก็ได้เพราะเรามีอยู่ตั้ง80เลยนะ เชื่อไหมหา Cyrene เนี่ย80เหรียญก็หมด <laughs> มาครับ วินาทีที่เราอาจจะได้ Cyrene 3 ดาว
4 ดาว2ใบไม่เอา ยัง เครื่องฉายพนักงาน ไม่เอา Black Swan ไม่เอา ไม่เอาเนรพีเอามาก่อน ฟรี โทพาสไฮยาซีน ยัง มาแล้วเหลือตัวสุดท้ายแล้วครับ เรียบยับ
มา ได้รับ HP 100 หน่วย ได้รับ 60 เหรียญ EXP อีก 60 ได้รับตาลเชิญเทพทิวา 6 ชิ้น และเทพราตรี 6 ชิ้นโอ้โห ทั้งทีได้รับการลด damage 99% boost damage 99% อย่างถาวร ตัวละครผู้สูบสายโลหิตทองเวอร์ชัน3 ดาวทั้งหมดยกเว้น Cyrene บรึง โอ้โห ทำโฮโลรุ3 ดาวเล่นๆแก๊งหมูกรอบ แก๊งหมูกรอบ Assemble นี่ และเอาใส่แมวออก <laughs> นี่ ไปเลยแล้วกัน
すべてが燃え尽きるまで。
ขอเชยชมก่อน บรึม <laughs> โอ้โหแม็กซ์บอลแล้ว
出発。
<laughs> ทิปบี้500 ล้าน
記憶は流れ星を待ってる。愛で私を心に刻んで。生と死よ、花を咲かせて。瞬き禁止よ。世界を望み通りに。いけー。
ไป ทิบบี้ยิง200 ล้าน
愛で憎しみを断ちましょう。
ไซลีน 5,000 ล้าน
皆そこで深淵を迎えよ。
เดี๋ยวแบ่งคนอื่นเล่นบ้าง แบ่งคนอื่นเล่นบ้าง แบ่งคนอื่นเล่นบ้าง โอ้โห เหลือหนึ่งรอบเพื่อเอาชนะบอส โอ้โหบอส <laughs> ไซรีนโกงครับ การันตี
歳月が巡っても。